สวัสดีครับสำหรับคนที่มีอาการพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ ในตอนที่สี่นี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้องครับ เรียนเชิญคุณหมอได้เลยนะครับ
ครับสำหรับการผ่าตัดโดยวิธีการส่องกล้องของพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะครับ วิธีการหลักๆก็จะมีอยู่ สอง แบบใหญ่ๆ ก็คือแบบ หนึ่ง รูกับ สอง รูนะครับ ซึ่งโดยปกติที่ผมทำโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวิธี หนึ่ง รูนะครับ มีรูเข้ารูเดียวนะครับ รูกล้องก็รูเดียวกันนะครับ วิธีการนี้หลักๆ คือจะไปตัดผังผืดที่กดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วแผลผ่าตัดเนี่ยประมาณสักหกถึงสิบสอง หรือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ การผ่าตัดโดยส่วนใหญ่จะใช้เวลาการทำตั้งแต่ลงมีดจนเสร็จเนี่ย โดยส่วนใหญ่เวลาก็ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ส่วนการพักฟื้นหลังจากผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์นะครับ คำว่าพักฟื้นในที่นี้คือการใช้ข้อมือที่น้อยลงนะครับ และคือมีการพักข้อมือ ซึ่งรายละเอียดของการผ่าตัดนะครับ เพื่อลดความกังวลของผู้ป่วยนะครับ ว่าจะทำอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะทำความสะอาดที่บริเวณของที่เราผ่าตัดและเหนือขึ้นไปให้สะอาดครอบคลุมบริเวณที่เราผ่าตัดนะครับ หลังจากนั้นโดยส่วนใหญ่เราจะมีสายรัดที่ต้นแขนเพื่อห้ามเลือดเวลาที่เราผ่าตัดนะครับ ส่วนวิธีการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีแลนด์มาร์คเพื่อป้องกันในจุดที่เราจะเกิดภยันตรายได้นะครับ หลังจากนั้นวิธีการผ่าตัดก็คือลงมีดฉีดยาชานะครับ ก็แผลประมาณ หกถึงสิบสอง มิลลิเมตรเนี่ย ส่องกล้องเข้าไปเราก็จะ identify จุดว่าจุดเนี้ยเป็นผังผืดที่กดทับเส้นประสาทเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ใช้มีดทางเดียวนะครับ วางบนเหนือกล้องเนี่ยแล้วก็ตัดตัวที่เป็นผังผืด หลังจากนั้นเราก็ดูว่ามีลักษณะที่ว่ามีการติดขัดอยู่ไหมครับ โดยการใช้อุปกรณ์ในการเช็คซาวน์นะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ซึ่งวิธีการส่องกล้องเนี่ยถ้าเทียบกับวิธีการเปิดผ่าแล้วก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่า แผลผ่าตัดเล็กกว่า แล้วก็การบาดเจ็บหลังผ่าตัดก็ก็จะน้อยกว่านะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ และท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้อง สามารถสอบถามข้อมูลที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ